ผู้ที่มีรอยยิ้มจะเข้มแข็ง อาจารย์อิเคดะปลุกเร้าให้พวกเรามองความยากลำบากเป็นโอกาสที่จะได้รับความสุข และมีชีวิตที่สร้างสรรค์ มองโลกในแง่ดี โดยสร้างความหวังในสถานที่ที่ไม่มีความหวัง การปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอปัญหาชีวิต พายุแห่งชะตากรรมปรากฏขึ้นมาในลักษณะที่คาดไม่ถึงหลายอย่างเช่น ปัญหาในบ้าน ในที่ทำงาน ปัญหากับบุตรหลานและอื่นๆ ทว่าเมื่อข้ามพ้นความท้าทายในแต่ละครั้ง เราจะปฏิวัติมนุษย์ของตนเอง และเปลี่ยนชะตากรรมของครอบครัว และบุคคลผู้เป็นที่รัก แท้จริงแล้ว ช่วงเวลาที่พยายามต่อสู้ คือโอกาสในการก้าวกระโดดสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ชีวิตนั้นยาวนาน บางครั้งประสบความสำเร็จ บางครั้งก็ไม่เป็นเช่นนั้น ไม่จำเป็นต้องรู้สึกอาย เพราะความพ่ายแพ้ชั่วขณะ สิ่งสำคัญคือการมีชัยชนะในท้ายที่สุด และไม่มีวันสูญเสียจิตใจที่ต่อสู้ ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใด ผู้ที่ยังคงคิดบวกและร่าเริง แม้ในยามเผชิญความยากลำบาก เป็นคนที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง ตอนที่ข้าพเจ้าไปเยือนพิพิธภัณฑ์คานธี สมฤติ และดาซาน สมิติ เมื่อปีคริสตศักราช 1992 ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติของมหาตมะคานธี ในกรุงนิวเดลี ข้าพเจ้าได้เห็นภาพขนาดใหญ่ของท่านคานธี แขวนอยู่บนผนัง รอยยิ้มกว้างไร้ฟันของท่าน แสดงถึงอารมณ์ขันและความเบิกบานใจที่ไร้การเสแสร้ง เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์คนหนึ่งบอกข้าพเจ้าว่า ขณะที่ภาพถ่ายของท่านคานธีจำนวนมาก ที่พบเห็นในต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่ท่านมีสีหน้าจริงจัง กระทั่งเข้มงวดก็มี แต่ในความเป็นจริง ท่านเป็นคนที่ชอบหัวเราะและยิ้มง่าย เจ้าหน้าที่คนนั้นกล่าวว่า ท่านคานธีมักพูดเสมอว่า ตนคงไม่มีชีวิตรอดจากการต่อสู้ที่ยาวนานและขมขื่น หากไร้ซึ่งอารมณ์ขัน ท่านคานธีทนต่อการบีฑาและความทุกข์มากมาย เหลือคณานับ จากการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของอินเดีย แต่ท่านมักยิ้มแย้มอยู่เสมอ ผู้ที่ยิ้มได้ย่อมเข้มแข็ง ผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างดีและสร้างสรรค์และสดใสและมีความหวังอยู่เสมอ หากท่านตึงเครียดและห่อเหี่ยวตลอดเวลา ก็จะทำให้ทุกคนรอบข้างไม่สบายใจไปด้วย ท่านสร้างแรงบันดาลใจหรือมอบพลังแก่ผู้อื่นด้วยวิธีนั้นไม่ได้ แน่ละ เมื่อมีเรื่องยากลำบาก นั่นเป็นเวลาที่จะต้องส่งเสริมกำลังใจผู้คนรอบตัวด้วยรอยยิ้มอันสดใส หากสถานการณ์ดูเหมือนสิ้นหวัง จงสร้างความหวัง อย่าพึ่งพาผู้อื่น จงจุดไฟแห่งความหวังในจิตใจของท่านเอง จากบทสนทนาเรื่องแม่กับลูกมุ่งสู่ศตวรรษที่ 21 เล่ม 3 ฉบับภาษาญี่ปุ่น ตีพิมพ์เมื่อเดือนมิถุนายน คริสตศักราช 2000